Good morning ค่ะ student ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ Social Subject ให้ student นะคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ค่ะ บทที่สามนะคะ เรื่องการผลิตและการแข่งขันทางการค้า ความหมายของผู้ผลิตและผู้บริโภคนะคะ ผู้ผลิตนะคะ อยู่ในกรอบสีฟ้านะคะ ผู้ผลิตนะคะ จะหมายถึงผู้ที่นำที่ดินนะคะ ที่ดินอาจจะเป็นที่นาที่สวนที่บ้านนะคะ ทุนก็จะเป็นเงินทุนนะคะ แรงงานก็คือแรงงานจะเป็นแรงงานเราที่ใช้ในการทำงานหรือว่าแรงงานลูกจ้างลูกน้องของเรานะคะ มาผ่านกระบวนการผลิตนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นสินค้าและบริการนะคะ อันนี้คือความหมายของผู้ผลิตก็คือ เป็นผู้ที่นำที่ดินนะคะ เงินทุนแล้วก็แรงงานนะคะ มาผ่านกระบวนการผลิต เพื่อให้เกิดเป็นสินค้าและบริการนะคะ เช่น ชาวนาทำนาได้ข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นชาวนาก็คือผู้ผลิตนะคะ ชาวสวนปลูกผักได้ผักนะคะ ชาวสวนก็คือผู้ผลิตนะคะ ต่อไปชาวประมงเลี้ยงปลาได้ปลา ชาวประมงคือผู้ผลิตค่ะ เจ้าของโรงงานผลิตผลไม้กระป๋องนะคะ เจ้าของโรงงานก็คือผู้ผลิตนะคะ อ่าในในข้างล่างเขาก็จะบอกว่าใครคือผู้ผลิตนะคะ ต่อไปในกรอบสีชมพูนะคะ ผู้บริโภคนะคะ ผู้บริโภคหมายถึงผู้ที่ซื้อสินค้านะคะ หรือบริการนะคะ ไปใช้ประโยชน์ตามความต้องการของตนเองนะคะ เช่น นักเรียนซื้อข้าวจากแม่ค้าไปรับประทาน เพราะฉะนั้นนักเรียนเป็นผู้บริโภคหรือว่าผู้ซื้อนะคะ ต่อไปพ่อซื้อสินค้าที่จำเป็นจากร้านค้าไปใช้ พ่อคือผู้บริโภคผู้ซื้อค่ะ ต่อไปชาวนาซื้อผักผลไม้จากชาวสวนไปรับประทานนะคะ ชาวนาคือผู้บริโภคผู้ซื้อค่ะ อ่าต่อไปนะคะในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบหกนะคะ ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะคะ ในการผลิตสินค้าและบริการนะคะ ต้องใช้ทรัพยากรในการผลิตนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมีทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตมีอยู่จำกัดก็คือมีน้อยนะคะ แต่จำนวนประชากรหรือว่าประชาชนนะคะ เพิ่มมากขึ้นทุกปีนะคะ และประชากรมีความต้องการใช้สินค้าและบริการต่างๆอย่างไม่จำกัดนะคะ ก็ส่งผลให้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดหรือว่ามีน้อยนะคะ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของทุกคนนะคะ เมื่อไม่เพียงพอ ก็ทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรที่ใช้ผลิตนะคะ เรามาดูตัวอย่างการขาดแคลนนะคะ ทรัพยากรในการผลิตสินค้าเช่นนะคะ เราจะผลิตน้ำตาลทรายนะคะ อ่ะก็เกิดปัญหาว่านะคะไร่อ้อยนะคะที่จะใช้ในการผลิตน้ำตาลทรายนะคะ น้ำท่วมนะคะ ผลผลิตอ้อยนะคะ ก็จะได้ต้นอ้อยก็จะได้น้อยลงนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมนะคะ หรือว่าอากาศแห้งแล้งนะคะ อ่าเมื่อผลิตน้ำตาลทรายได้น้อยลงนะคะ ก็จะไม่เพียงพอกับความต้องการของผู้ซื้อผู้บริโภคนะคะ อ่ะแล้วต่อไปก็เกิดผลกระทบขึ้นอีกว่าน้ำตาลทรายก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นแพงขึ้นนะคะ อันนี้คือปัญหาทางเศรษฐกิจนะคะ แต่ถ้าน้ำตาลทรายแพงมากนะคะ ก็จะเกิดปัญหาอีกก็คืออาจจะขายได้น้อยลง เพราะว่าราคาสูงขึ้นนะคะ ผู้ซื้อก็จะจำกัดการซื้อให้น้อยลงนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะ เขาบอกว่าดังนั้นผู้ที่จะผลิตสินค้านะคะ จะต้องศึกษาและตัดสินใจอย่างรอบคอบว่านะคะ จะผลิตสินค้าอะไรนะคะ ที่ผู้บริโภคต้องการที่จะซื้อนะคะ ต่อไปจะผลิตอย่างไรนะคะ มีขั้นตอนวิธีการในการผลิตอย่างไรนะคะ ซึ่งวิธีการในการผลิตสินค้าแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันนะคะ มีหลายขั้นตอนในการผลิตนะคะ ต่อไปจะผลิตเพื่อใครนะคะ สินค้าที่เราผลิตนะคะ เราจะเอาไปขายให้ใครนะคะ ก็คือในนั้นผู้ผลิตจะต้องมีหลักการสามข้อนี้นะคะ ในการผลิตสินค้าเพื่อขายเพื่อจำหน่ายนะคะ อ่า ต่อไปข้างล่างนะคะ ข้อสาม การแข่งขันทางการค้านะคะ การแข่งขันทางการค้าจะเกิดขึ้นเมื่อมีผู้ผลิตหรือว่าผู้ขายมากกว่าสองรายขึ้นไป อาจจะมีสองราย สิบราย ร้อยราย พันรายนะคะ เมื่อมีผู้ผลิตผู้ขายมาก ก็จะมีการแข่งขันนะคะ โดยใช้การโฆษณานะคะ เราไปดูกันนะคะ ว่าเขามีการแข่งขันอย่างไรบ้างนะคะ ตัวอย่างนะคะ การแข่งขันนะคะ อันดับแรกก็คือการแข่งขันโดยการลดราคานะคะ สมมุติว่าผู้ผลิตมีสองราย ขายขนมแบบเดียวกันเลยขนมเค้กนะคะ แล้วก็คุณภาพรสชาติอร่อยเหมือนกันนะคะ สะอาดอร่อยนะคะ อ่ารายแรกเจ้าของร้านแรกนะคะ ขายห่อละสามสิบห้าบาทนะคะ รายที่สองร้านที่สองขายขนมเค้กนะคะห่อละสามสิบบาทนะคะ ผลปรากฏว่าผู้ซื้อหรือว่าผู้บริโภคก็จะซื้อขนมของผู้ผลิตรายที่สองเพราะว่าเขาราคาถูกกว่านะคะ ขายแค่สามสิบบาทนะคะ อันนี้คือการลดราคาเพื่อแข่งขันกันนะคะ ระหว่างคนขายผู้ผลิตสองรายนะคะ ต่อไปเขาจะแข่งขันกันการโดยเพิ่มคุณค่านะคะ เช่นนมถั่วเหลืองยี่ห้อ L นะคะ ราคาสิบบาท ส่วนนมถั่วเหลืองยี่ห้อ D นะคะ เพิ่มงาดำด้วยนะคะ L ไม่มีงาดำแต่ว่ายี่ห้อ D นี่มีงาดำนะคะ แต่ว่าราคาสิบบาทเท่ากับยี่ห้อ L นะคะ เพราะฉะนั้นผู้ซื้อก็จะเลือกซื้อนมถั่วเหลืองยี่ห้อ D เพราะว่าอ่ะมีราคาเท่ากับยี่ห้อ L ใช่ไหมราคาเท่ากัน แต่ว่ายี่ห้อ D เนี่ยมีงาดำด้วยซึ่งจะบำรุงนะคะบำรุงร่างกายของเรานะคะให้แข็งแรงนะคะต่อไป การเพิ่มปริมาณนะคะเช่นขนมยี่ห้อ C ปริมาณห้าสิบห้ากรัมนะคะราคาสิบบาท ขนมยี่ห้อ K ปริมาณหกสิบห้ากรัมราคาสิบบาทเห็นไหมคะว่าราคาเท่ากันแต่ปริมาณมีไม่เท่ากันยี่ห้อ C ห้าสิบห้ากรัมยี่ห้อ K นะคะหกเออขอโทษค่ะหกสิบห้ากรัมนะคะเพราะฉะนั้นผู้ซื้อก็จะเลือกซื้อยี่ห้อ K เพราะว่ามีปริมาณมากกว่าก็คือหกสิบห้ากรัมนะคะอันนี้คือตัวอย่างในการแข่งขันทางการค้านะคะเมื่อมีคนขายสินค้าหรือว่าผู้ผลิตเพิ่มมากขึ้นนะคะหลังจากที่ดูวิดีโอคลิปจบแล้วนะคะชื่อตายก็มีงานให้เขียนสรุปนะคะความรู้นะคะจากเรื่องการ ผลิตและการแข่งขันทางการค้านะคะลงในสมุดนะคะบ๊ายบายค่ะ